นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมที่2นะครับคือเราจะมีแผ่นกรองแสงสีให้นะครับให้เราลองศึกษาดูซิว่าเมื่อเรานำแผ่นกรองแสงสีแต่ละแผ่นเนี่ยมาซ้อนทับกันนะครับ ผลที่ได้จะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวนำอุปกรณ์นะครับขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะเลยนะครับเดี๋ยวนำแผ่นกรองสีแสงมานะครับ
เขาบอกว่าอย่าไม่มี
ไม่ คุณเล็กนะ
สีแดงใช่ไหมครับ
มันต้องมีแรงขาว
เป็นไงครับ
ไม่ออก
สีเหลืองอะไรมาซ้อนดูก็ได้
ถ้าสี
เวลาทำนะครับอย่าลืมบันทึกผลด้วยนะครับ เวลาบันทึกผลออกแบบตารางเองเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาบันทึกต้องให้คนอื่นดูรู้เรื่องด้วยนะครับไม่ใช่รู้เรื่องอยู่คนเดียว นะ ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างเช่นว่าระยะห่างของแผ่น กรองแสงสีทั้งสองเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ไกลแล้วเราเห็นว่ามันผลมันต่างกันเนี่ยนะครับเราก็บันทึกเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ นะแล้วเดี๋ยวผมถามตอนท้าย นะครับว่าทำไมเราถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถูกหรือผิดนั่นอีกประเด็นหนึ่งนะเพราะว่าทีครับ แล้วใครแบบว่าเอาแผ่นมาซ้อนกันหลายแผ่นแล้วเห็นแสงสีประหลาดๆอะไรก็บันทึกไว้ด้วยนะครับ
ก็สีขาวมันไม่ออกไอ้นี่อยู่แล้ว
ครับทุกกลุ่มทำเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ PowerPoint นะครับว่าแผ่นกรองแสงแต่ละแผ่นเนี่ยนะครับมันทำงานยังไงนะครับดูที่ PowerPoint เลยครับ ก็ก่อนอื่นนะครับให้เรารู้จัก แม่สีแสงก่อนนะครับหรือเราเรียกว่าแสงสีปฐมภูมินะครับก็จะมีอยู่3สีด้วยกันคือสี แดงน้ำเงิน เขียวนะครับ แผ่นกรองสีนะครับแผ่นกรองแสงสี สมมุติเราเอาแผ่นสีแดงมากรองนะครับ เวลาเราฉายแสงสีขาวเข้าไปนะครับแสงสีขาวคือผมจะแยกด้วย แม่สีแสงคือแดง น้ำเงินและก็เขียวนะครับเมื่อ แสงขาวเนี่ยผ่านเข้าไปในแผ่นกรองแสงสีแดงนะครับแสงสีน้ำเงินกับแสงสีเขียวเนี่ยจะถูกดูดกลืนไปจนหมดนะครับมีแต่แสงสีแดงเท่านั้นที่สามารถผ่านออกมาได้ นะครับก็ เราจึงเห็นว่าเมื่อเอาฟิลเตอร์สีแดงมากั้นนะครับก็จะเห็นแสงสีแดงออกมานะครับ เช่นเดียวกันถ้าเกิดเป็นฟิลเตอร์สีเขียวนะครับเราฉายแสงขาวลงไปนะครับซึ่งแสงขาวก็ประกอบด้วยแสงสีแดงน้ำเงินและก็เขียว แสงสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยจะถูกดูดกลืนไปนะครับมีแต่แสงสีเขียวที่สามารถที่จะส่องผ่าน แผ่นกรองแสงสีเขียวออกมาได้ สีน้ำเงินก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราฉายแสงขาวลงไปนะครับก็จะมีเพียงสีน้ำเงินที่ส่องผ่านออกมาได้เท่านั้นนะครับส่วนสีแดงกับสีเขียวจะถูก ดูดกลืนไป
เกินค่ะ
นะครับ วันนี้ผมลองทดสอบคุณนิดนึงหลังจากทำกิจกรรมมานะครับ ผมจะใช้เครื่อง LCD projector นะครับในการช่วยสอนเรื่องนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฉากเลยนะครับ
ค่ะ
ผมจะให้ดูนะครับถ้าเกิดผมเอาฟิลเตอร์นะครับสีแดงเนี่ยมาวางกั้นนะครับบนฉากซึ่งมีสีขาวกับสีแดงอยู่นะครับอยากทราบว่าถ้าเกิดผมเอาฟิลเตอร์สีแดงเนี่ยมาวางกั้นเนี่ยนะครับ ภาพที่ผมเห็นทางด้านฝั่งสีแดงจะเป็นสีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงใช่ไหมครับแล้วฝั่งสีขาวล่ะ
สีแดง
สีแดงเหมือนกันใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ครับ ก็เห็นเป็นสีแดงนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับ ครับเดี๋ยวเราลองสีอื่นบ้างนะครับ วันนี้ถ้าเกิดผมนำสีเขียวมาวางกั้นบ้างล่ะฝั่งสีแดงจะเห็นเป็นสีอะไรครับ
สีดำค่ะ
ดำใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับก็จะเห็นเป็นสีดำนะครับ วันนี้เราลองเปลี่ยนสีบ้างนะครับถ้าเกิดเราให้ฉากหลังนะครับเป็นสีขาวกับสีเขียวนะครับ เหมือนเดิมผมเอาฟิลเตอร์สีเขียวมาวางกั้น ในฝั่งสีเขียวเราจะเห็นเป็นสีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียวใช่ไหมครับเดี๋ยวลองวางกั้นดูนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีเขียวทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับทั้งฝั่ง แสงขาวแล้วก็แสงสีเขียวนะครับ แล้วถ้าเกิดผมนำสีเหลืองมากั้นล่ะจะเห็นเป็นสีอะไร ฝั่งสีเขียวจะเห็นเป็นอะไรครับสีเขียวและฝั่งสีขาวล่ะ
สีเหลือง
เดี๋ยวเราลองมองดูนะครับว่าจะเป็นตามนั้นหรือเปล่านะ ครับ เราลองดูแม่สีต่อไปนะครับ สีน้ำเงิน ถ้าเกิดเอาสีแดงมากั้นคิดว่าเป็นสีอะไรครับ
ดำ
สีดำใช่ไหมครับลองดูนะครับฝั่งที่แสงขาวผ่านก็เป็นสีแดง นะครับ มีดำกับม่วงนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ สีอะไรครับ
สีม่วง
สีม่วง
แต่มันจะเข้มกว่าทางด้านของสีขาว
กว่า นะครับ ถ้าเกิดดูดีๆนะครับมามองใกล้ๆบนฉากเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งที่เป็นสีขาวเนี่ยจะเห็นเป็นสีม่วงนะครับส่วนฝั่งที่ผ่านสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม นะครับน้ำเงินเข้ม อันนี้ถ้าเกิดตอนสอนจริงในห้องเนี่ยอาจจะให้นักเรียนนะครับมาเดินดูใกล้ๆหรือว่าลองเล่นดูได้นะครับจะเห็นชัดเจน นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสัก2สีนะครับก็คือสี อันนี้เป็นสีม่วงแดง นะครับสีม่วงแดงนะครับถ้าเกิดผมเอาแผ่นฟิลเตอร์สีแดงมาวางกั้นคิดว่าจะได้สีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงใช่ไหมครับผมลองวางกั้นดูนะครับ อันนี้ชัดเจนใช่ไหมครับ นะครับ เอาน้ำเงินมากั้นนะครับ ก็เห็นเป็น สีน้ำเงิน นะครับ ถ้าเกิดนำสีเขียวมากั้นคิดว่าจะเห็นเป็นสีอะไรครับ
เขียว
สีเขียวใช่ไหมครับเดี๋ยวเราดูนะครับ เลยครับ
เขียวค่ะ
ฝั่งสีขาวเห็นเป็นสีเขียวใช่ไหมครับแล้วฝั่งสีม่วงแดงเห็นเป็นอะไรครับ
สีดำ
สีดำใช่ไหมครับ เราทดลองกันเนี่ยได้ผลตามนี้ไหมครับ ได้แล้วทำไมตอบกันไม่ค่อยตรงเลยครับ <laughs> การที่ผมเอาฟิลเตอร์นะครับทั้ง3สีคือ สีแดง นะครับ สีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยมาซ้อน3สีนี้เมื่อกี้ตอนที่กล่าวไปตอนต้นก็คือมันจะเป็น แม่สีแสงหรือสีแสงสีปฐมภูมิใช่ไหมครับ ส่วนสีที่ผมขึ้นบนบอร์ดเนี่ยนะครับจะเป็นสีที่เกิดจากการผสม แสงสี